สวัสดี เอาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปเอามากละโอ้โห
ไม่บอกว่ากล่าวได้
<laughs>
Bro, are you ready, bro? Are you ready?
Are you ready? Let's go.
Come on bro
เอาของให้ดิ
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอกลงปะเนี่ย
เอาดี เฮ้ย
อ๋อปืนกับคอนเอาปะ
เฮ้ยหลบ หลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลหลบไป
โอ้ย
ช่วยเก็บไปช่วยเก็บไป
ดิจิตอล
ต้องเอาเหี้ยอะไร
ช่วยช่วยช่วย
<laughs> มึงไปช่วยยังไงวะ
โอ้ยเหี้ยลอยได้
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีซอมบี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่กูทิ้งศพ โอ้ย
ตายเรียบร้อย
โอ้
อุ้ยซอมบี้เยอะว่ะ กระสุนเหลือหกสิบสามหายไปเยอะจัดเลย
มึง
เกมดู ว่ามันจะทำอะไร
รอดูรอดู
อะไรวะ มันสั่นอะไรวะ
ซอมบี้มึง เห็นไหม
โอ้โหเฮ้ย
มันจะหลุดจากรางแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ซอมบี้ติดท้าย แต่แต่ไม่ใช่แล้วอะมันดิ้นอะไรขนาดนั้นวะ เวอร์
ดูดิ
ปินมัว
ไอ้ เว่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 วัดวัดฮะ ยาเมโร โอ้โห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 
เกิดอะไรขึ้น
แม่งเจอเหี้ยอะไรอีก